ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต่อจากคลิปก่อนหน้าที่เราจะทำการเพาะขยายพันธุ์ปลาเวียนนะครับ และก็ปลาพลวงหินนะครับ โดยใช้ตัวฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับที่เราทดลองนะครับ คือปกติแล้วนะครับเรา มีความเชื่อว่าถ้ากลุ่มปลาพลวงหินปลาเวียนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในบ่อดินนะครับ มันถึงจะมีการฟอร์มไข่ แล้วก็ ไข่มีการพัฒนา ไปถึง stage สุดท้ายนะครับ ก็คือต้องอยู่ใน บ่อดินอย่างเดียวนะครับ เราเริ่มทดลองนะครับ ทดลองที่จะเลี้ยง กลุ่มปลาเหล่านี้นะครับในบ่อซีเมนต์นะครับที่มีความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ควบคุมตัวความขุ่นใสของน้ำนะครับ ก็คือจำลองให้เป็นเหมือนคล้ายๆกับ บ่อปลาสวยงามหน้าบ้านนะครับ คือถ้าใครมีบ่อสวยงามหรือบ่อปลาคาร์ฟนะครับที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยก็จะ เข้าใจดีนะครับว่า ปลาคาร์ฟเนี่ยมันก็สามารถที่จะพัฒนาการของเซลล์ไข่นะครับจนกระทั่งว่าสามารถที่จะ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็รีดไข่ออกมาผสมพันธุ์ภายนอกได้นะครับ แต่กลุ่มพวกปลา ภูเขานะครับ อย่างพวกปลาพลวงหินปลาเวียนอันเนี้ยทำได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เราทดสอบทดลองมาประมาณ 2 ปีนะครับ โดยใช้ ขนาดปลาที่ ก็คือ 6-7 กิโลขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มปลาเวียนนะครับ ซึ่งเรามีความเชื่อว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่สามารถที่จะ ทำให้ปลาเหล่านี้นะครับ กลายเป็นสัตว์บ้านได้นะครับ สัตว์บ้านหมายความว่า ท่านเลี้ยงปลาอยู่นะครับ เวลาท่านโยนอาหารให้เนี่ยปลาก็สามารถที่จะว่ายน้ำเข้ามารับอาหารได้โดยง่ายนะครับ ซึ่งเราเองก็มีแนวคิดแบบนั้นนะครับ ก็ทดสอบทดลองมานะครับ ก็ปรากฏว่าณปัจจุบันนะครับ เราก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในการที่จะขุนเลี้ยงนะครับ ขุนเลี้ยงปลาเวียนนะครับ แล้วก็ปลาพลวงหินนะครับ ในพื้นที่กักขังนะครับ ก็คือในบ่อปลาสวยงามทั่วๆไปเนี่ย ให้เขาสามารถฟอร์มไข่นะครับ แล้วก็มีพัฒนาการของไข่เนี่ย จนกระทั่งเราสามารถนำมา ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ แล้วก็รีดไข่ออกมาผสมภายนอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ดำเนินการนะครับ ก็คือคัดพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ คือตรวจสอบดูนะครับ ซึ่งระหว่างที่เราตรวจสอบดูอันนี้ครับ ก็คือสิ่งที่ว่า เราเองก็ไม่คาดคิดนะครับ ว่าปลากลุ่มปลาเหล่านี้นะครับ จะมีพัฒนาการของไข่เนี่ยก่อนหน้าที่เราจะตรวจประมาณ 1 เดือนนะครับ ซึ่งถ้าโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ คือเขาน่าจะไข่ช่วงนะครับ ช่วงเดือนนี้ครับ ก็คือช่วง กันยานะครับช่วงเดือนกันยา นะครับแต่ปรากฏว่านะครับเขาไข่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่า แนวคิดหรือว่าแนวทางหรือว่าตัว ทฤษฎีที่เราตั้งไว้มันเป็นไปได้สูงนะครับคือไม่ใช่ว่ามันเป็นไปได้สูงครับคือมันเป็นไปแล้วนะครับคือปลาสามารถฟอร์มไข่ได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ตัวสำหรับการเลี้ยงแบบนี้ครับเราตอนแรกเราก็ใช้อาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดมา 2-3 ปีเนี่ยปรากฏว่าล้มเหลวหมดครับคือ ปลาไม่มีการฟอร์มไข่นะครับคือฟอร์มไข่เต็มที่ก็แค่ stage 2นะครับทีนี้เราเลยลองเปลี่ยนมาเป็นตัวอาหารธรรมชาตินะครับอาหารธรรมชาติก็ จะเน้นนะครับเน้นพวก อาหารธรรมชาติที่ เกษตรกรหาได้ในท้องถิ่นของตัวเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มปูนะครับซึ่งในตัว เมืองน่านเนี่ย ปูนาเนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะครับอันนี้ผมหมายถึงในพื้นที่ผมทำงานก็คือในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ ปูนาเนี่ยหาค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับมันจะมีเฉพาะปูผาก็คือปูภูเขานะครับซึ่งขนาดตัวก็จะใหญ่ประมาณ3เท่านะครับ3เท่าของปูนา 3-4 เท่านะครับ เราก็ให้กินนะครับแล้วก็สลับกับตัว อาหารเม็ดบ้างเป็นบ้างเป็นครั้งคราวครับไม่ใช่ว่าให้ตลอดเป็นหลักนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีนะครับเราทดสอบมาก็หลายปีนะครับก็ 2-3 ปีนะครับก็ปรากฏว่าปีนี้นะครับปลาก็ เริ่มผมว่าหนึ่งปลาเขาเริ่มมีความเป็นสัตว์บ้านนะครับคือเขาไม่มีความตกใจกับเจ้าของพูดง่ายนะครับ ปกติถ้าเป็นปลาตามบ่ออะไรเนี่ยครับเกิดเราเอามาลงในบ่อที่มีน้ำใสแบบนี้ครับปลาก็จะตื่นนะครับพอตื่นแล้วก็จะเกิดความเครียดอันนี้คือเหมือนคนก็เดินผ่านไปผ่านมานะครับมันเลยทำให้ปลาเนี่ยเกิดความเคยชินนะครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็ใช้วิธีการโยนอาหารให้เนี่ยเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเพื่อให้เขารู้สึกถึงความเป็นมิตรนะครับกับมนุษย์นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ปลาเนี่ยเขาฟอร์มไข่ ได้ในบ่อนะครับบ่อก็ขนาด5คูณนะครับ5คูณ12 เมตรนะครับอันนี้เราสร้างโดยใช้ ปูนนะครับผสมกับทรายธรรมดาแหละครับไม่ใช่ว่าเรา สร้างเอาว่าตามมีตามเกิดนะครับไม่ได้ว่ามีหลักวิศวกรรมอะไรเข้ามากำกับดูแลนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่เราคิดว่ามันมีปัจจัยนะครับมันมีผลกระทบโดยตรงนะครับก็คือตัวเรื่องของน้ำตัวนี้คือเราต่อน้ำจาก ถังเก็บน้ำขนาด50 ตันของ หมู่บ้านนะครับแล้วก็เอาส่วนที่ว่า น้ำที่มันไหลออกมานะครับคือมันเกินความจำเป็นนะครับมันเกินปริมาตรของถังนะครับก็คือต่อเข้ามายังบ่อปลานะครับแล้วก็ ปล่อยให้ไหลนะครับก็คือน้ำก็ไหล24ชั่วโมงนะครับ ก็อุณหภูมิของน้ำนะครับก็ตลอดทั้งปีนะครับก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ24องศาเซลเซียสนะครับ ก็ส่วนความขุ่นใสนี่ก็คือเป็นไปตามฤดูกาลนะครับถ้าช่วงไหนที่ว่าน้ำข้างบนยอดดอยมันมีความขุ่นนะครับน้ำนี่ก็จะขุ่นไปด้วยนะครับก็คือแต่เพียงแต่ว่า เราจำลองพื้นที่นะครับให้มันง่ายต่อการสังเกตพฤติกรรมของปลานะครับ ส่วนอาหารหลักๆก็คืออาหารธรรมชาตินะครับก็เป็นพวก ปูบ้างนะครับปูผาบ้างไซส์นี้นะครับคือไซส์ปลาตัวนี้คือเดี๋ยวเราจะทำการเพาะนะครับเป็นปลาขนาด24กิโลกรัมนะครับซึ่งถ้าไข่จริงๆนะครับถ้านับก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นฟองนะครับถ้า ปลาเขายังไม่ปล่อยไข่ครับแต่ที่เราจับดูก็คือไข่ค่อนข้างจะแน่นนะครับแน่นมากๆเลยนะครับอันนี้ปลาขนาดนี้ครับไข่ที่ 60,000 ฟองนะครับถ้าเกษตรกร1ครัวเรือนนะครับเลี้ยงปลาเวียนนะครับสัก3หรือ4ตัวนะครับ เพราะตัวเมียนะครับตัวผู้ยังไม่พูดถึงนะครับ เขาก็จะมีลูกพันธุ์อยู่ที่ประมาณปีละประมาณนะครับอันนี้คือเราคำนวณที่อัตรารอดนะครับแบบวิถีชาวบ้านนะก็ผมว่าสัก 50,000 ตัวนะครับ 50,000 ตัวต่อครัวเรือนนะครับทีเนี้ยนะครับสิ่งที่ว่าเราเอง ในฐานะที่เป็นส่วนราชการที่จะเข้าไปช่วยเกษตรกรยังไงนะครับก็คือ เป็นไปได้ไหมครับว่าหน่วยงานบริษัทหรือหน่วยงานเอกชนต่างๆที่ ดำเนินการเกี่ยวข้องกับ CSR นะครับก็คือ แทนที่ว่าท่านจะปลูกป่านะครับ ท่านมาซื้อลูกพันธุ์ปลาต้นน้ำนะครับผมมองว่าอาจจะ ตัวละ 2-3 บาทนะครับแต่ว่าให้มีปริมาณหลักหมื่นขึ้นไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยเกษตรกรนะครับช่วยยังไงครับคือช่วยให้เขามีรายได้เป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลดีนะครับคือพอเขามีรายได้เสร็จนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ เรื่องของป่าต้นน้ำนะครับเขารู้ครับว่าเขาได้ประโยชน์จากน้ำนะครับเขาไม่มีทางหรอกครับที่จะไปทำลายป่านั่นหมายถึงว่าเรากำลังจะส่งเสริมให้ เกษตรกรเห็นคุณค่าของป่านะครับซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บแล้วก็ชะลอน้ำนะครับ ให้กับตัวเขาเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ฝากไว้ให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าท่าน ผู้ชมที่รับชมรับฟังตัวคลิปผมครับอันนี้ก็เป็นตัวปลาเวียนแคระนะครับปลาพลวงหินแคระนะครับซึ่ง เราคิดว่านะครับคิดว่าน่าจะ เดี๋ยวตอนนี้คือผมจะทดสอบทดลองในการเพาะก่อนครับว่าแต่ปลารุ่นนี้คือมีไข่นะครับมีไข่มีน้ำเชื้อดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองผสมแคระกับแคระดูก่อนนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับซึ่งสีสันนะครับสีสันของปลาที่เกษตรกรกำลังจับนะครับค่อนข้างจะสวยมากนะครับสีออกฟ้าๆนะครับแต่เมื่อโดนแสงเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับเดี๋ยวถ้าผลการเพาะขยายพันธุ์นะครับแล้วมันมี เปอร์เซ็นต์ติดมากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ถ้ามันมีความเป็นไปได้นะครับที่ กลุ่ม นักเลี้ยงปลาสวยงามตาม ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะส่วนในส่วนของ ตลาดนัดจตุจักรนะครับซึ่งก็ผมคิดว่านะครับก็อาจจะลองนำไป ลองวางจำหน่ายดูนะครับเผื่อว่าท่านอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถจะมาซื้อผลผลิตของเกษตรกรได้นะครับซึ่งการขนส่งเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับเนื่องจากว่ามันมีรถมาถึงอำเภอบ่อเกลือนะครับซึ่งเราสามารถที่จะแพ็คส่งนะครับซึ่งกระบวนการขนส่งทุกอย่างนะครับก็เราก็ได้ทำการทดสอบทดลองวิจัยจนกระทั่งว่าสามารถที่จะส่งไปได้นะครับถึง จตุจักรได้สบายๆนะครับโดยที่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องของปลาบาดเจ็บนะครับแต่ปลาที่เราเลี้ยงนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นปลาสวยงามส่วนใหญ่จะเป็นปลาที่เลี้ยงในบ่อดินนะครับถ้าเป็นปลาจากธรรมชาติเนี่ย จะมีปัญหานิดหนึ่งครับเรื่องของความเครียดนะครับก็คือส่วนใหญ่พอท่านเอาไปเลี้ยงนะครับท่านเอาไปเลี้ยง เป็นปลาสวยงามตามบ่อปลาคาร์ฟต่างๆนะครับปลาก็จะ เฉาก็คือมันซึมครับมันซึมแล้วก็สุดท้ายก็จะ ติดเชื้อราแล้วก็จะเสียชีวิตนะครับซึ่งถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับก็อยากจะแนะนำถ้าท่านต้องการนะครับต้องการตัว กลุ่มปลาภูเขาไปเลี้ยงผมก็แนะนำว่าให้ท่านมา ประสานกับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือนะครับก็อยู่บ้านนาขวางนะครับซึ่งก็มีเจ้าเดียวนะครับที่เราพยายามส่งเสริม แล้วก็ พัฒนาให้เป็นต้นแบบนะครับต้นแบบของเกษตรกรนะครับที่ ลดละเลิกนะครับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่ป่าต้นน้ำแต่ เกษตรกร ยังคงมีรายได้ต่อเนื่องตลอดปีนะครับซึ่งเราเองก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะสามารถที่จะ ขยายผลนะครับไปยัง เกษตรกรอีกหลายๆท่านนะครับที่เฝ้ารอดูความสำเร็จนะครับของโครงการอยู่นะครับซึ่งโครงการนี้นะครับก็สปอนเซอร์หลักๆก็คือสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับหรือว่าที่เรารู้จักในนามของวช.นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทางคณะผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคณาจารย์ทางกรมประมงนะครับซึ่งเป็นท่านก็ค่อนข้างจะมีความรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรประมงในพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับโดยเฉพาะจังหวัดน่านนะครับท่านก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญอย่างมากก็ กับผมแล้วก็ในฐานะคณะนักวิจัยแล้วก็ชุมชนก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ ให้โอกาสนะครับให้โอกาสของคนจังหวัดน่านนะครับในการที่จะเลือกทางเดินในการประกอบอาชีพนะครับที่เขาถนัดแล้วก็เป็น ทรัพยากรที่เขาสามารถที่จะจับต้องได้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับซึ่งเป็น สถาบันหนึ่งนะครับที่ได้ ให้โอกาสผมได้เข้ามามีบทบาทนะครับในการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ป่าต้นน้ำน่านนะครับผมซึ่งราชมงคลเองก็ณปัจจุบันก็ เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนนะครับซึ่ง เกี่ยวกับองค์ความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรต่างๆเนี่ยคือราชมงคลก็เป็นที่พึ่งนะครับผมใช้คำว่าเป็นแนวหน้านะครับในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับในระดับชุมชนนะครับให้ก้าวไปอย่างผมใช้คำว่าอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับเช่นเดียวกับกิจกรรมเรื่องของประมงภูเขานะครับของทีมงานเราก็ ไม่มีคำว่าวันหยุดนะครับ ส่วนราชการก็คือของเราส่วนราชการอื่นอาจจะมีวันหยุดครับแต่ทางประมงนะคือเรามีเวลาทำงานแค่ไม่กี่เดือนนะครับในรอบปีนะครับเนื่องจากว่า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับซึ่งพอเข้าสู่ฤดูหนาวครับเราก็ ไม่สามารถที่จะทำการเพาะขยายพันธุ์ปลาได้นะครับแต่ก็ยังมีกิจกรรมอื่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกบภูเขานะครับ ตัวนี้ก็จะออกในช่วง ฤดูหนาวนะครับก็เดี๋ยวก็คลิปถัดไปนะครับก็จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับถึง รูปแบบของกบภูเขาในพื้นที่จังหวัดน่านเป็นไงบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อที่จะให้ทีมงานได้มีกำลังใจในการดำเนินงานในอนาคตต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ตัวนี้ไม่ออกนะจ๊ะเนาะนี่เป็นตัวนี้
บอกว่าตัวเมียครับ ต้องตั้ง
น่าจะเป็นตัวเมียนะจ๊ะเนาะ
ครับตัวเมียพี่
ปล่อยก่อนก็ได้ครับตัวนึง
ตัวเมียครับตัวเมียครับ
ปล่อยก่อน
บ่มีใครแต่บ่เจอใครแต่
นี่ก็ตา อาจารย์นี่ทำตีนี่หันมานี่อาจารย์บ่เหมือนเลย
นี่เนี่ย ที่บอกนี่ว่า
เรามีอยู่3ตัวนะจ๊ะตอนนี้
แต่คนละสีไหนนะ
ได้ตัวกู้ละ
ที่ ลงไปที่
ความตัวได้ตัวผู้นะ
อันบอกว่าตัวสั้นๆนี่เก็บไว้เลย
โอ้
เห็นว่ามีราคาครับ
บอก
ตัวนี้รุ่นพ่อแม่พันธุ์นี่แหละ
นี่ปล่อยก่อนก็ได้ครับตีนกพิงเพจบะแดงนะครับ
ถ้าพ่อพิการแม่พิการออกมาพิการ
ปล่อยก่อนก็ได้ครับ
ถ้ามันมีเขาบีบคำเดียวก็ออกอ่ะเนาะ
ครับครับ
ครับผม
แต่แป้งอาจารย์ปานี่หันกองปาเวียนสีนี่นะ
อันนี้ผมบได้เช็คเดี๋ยวตัวนี้
คล้ายๆเวียนชมพูหน่อยกัน
เนี่ย
เนาะ
ลูกทรงชมพูอ่ะ
กัน
มีไหมไม่มีลายเลย
คุณพ่อเหมือนกัน
เผลอๆมันอาจจะเป็นพวกผสมเลือดพิษเนาะ
ที่นี่ในล็อกปิ้นหัวตัวนี้ก็ได้นะ
นี่อาจารย์นี่ได้น้ำมามันมีตัวเดียวนี่อาจารย์นี่
เนี่ยตัวน้อยเนี่ยปิ้นหัวตับปืน
น่าจะเป็นตัวผู้อ่ะนะเมียเนี่ย
เมื่อกี้ติงผีแดงติ๊กแตะไม่อะไรเลย
มันกับ
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้
มันมีปล่อยกัน ขึ้นกับปล่อยกันนี่ เช็คก่อน
อันนี้เช็คก่อนเช็คไหม
เก็บเลย
เช็คหมดเลยไหนๆขึ้นละรอบเดียว
โอ้ยแมบมือ
ว่า ตอนนี้โดนตัวนี้ปล่อยมันจะตาย
เอาตัวนี้ไปปล่อยกันกัน
มันจะไปปล่อยก่อน
ตัวนี้นั่น ครับเอาแป๊ะ
พี่พินกำลังกันก็ได้ครับ
กำนี้แล้วเดี๋ยวไป
แต่ครับ2 นาทีแล้วกดตรงไหน
เดี๋ยวเราก่อนนะครับ
3แล้ว
มันจะร้อนเกิน
ใหญ่เพ่ก็
แต่ว่าปลาเดี๋ยวมาว่าเนี่ยมันน่าจะใครเพราะว่ามันขึ้นมาว่างไข่
นี่ตัวนี้
โอ้
เดี๋ยว ก็ปั๊มเนี่ยไปเอาถุงกัน
เอาถุง
เนี่ยต๊อบต้องเป็นประมาณเนี้ย ต้องมุมเนี้ยเด็ดขาดเลย
ใส่ตัวนี้ถุงนี่
เมื่อกี้มันเป็นมุมแสงผมกดต่ำลงมัน
ถุง ภาพรวมเลย ยาว
กำถุง
จะมีตัวผู้คอกัน
เอ้า
ถูก โอ้พินเอาไปปล่อยเลยก็ได้
เนี่ย
พี่เราไปปล่อยเลยก็ได้ครับ
โอเค
บอกไปแล้ว
นะ
อ๋อตัวอย่างไหนขนาดนี้
โดดเนาะ
โอ้แกรู้ถึงแล้ว
นี่ของจันถือเลยอยู่
ก็พวกนี้ไงอาจารย์ นั่นอยู่นะ
ไข่เป็นไง
เออแดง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 
เนี่ยได้อยู่เนี่ยอ๋อเนี่ย
นี่ก็นิ่มเลยก็
โอ้ขยายเนี่ยนึกนะอ๋อนี่แหละ
นี่ครับอันนี้แล้วพี่ยอดละ
โอเค
นี่แหละ เนี่ยท่าแดงๆเนี่ยใช่เลย
นี่ของน้ำเลย
นึกนะฮะ
นี่นะ
ว้าวมันไข่หมดเลยเนาะเฮ้ย หมาเนี่ยวะ จะพูดเลย
ขอแค่ตัวผู้นะ
ใส่นี่
โอ้เอาไปปล่อยกัน
ถุงใส่เลย
เอาไปบ่อหลังไหม
ฮะ
ลองไปยิงบ่อหลังไหม
บ่ได้บ่ได้ปลาคะจริง
ไปปล่อยมันก่อนน้ำกับแยกกัน
โอ้ตอกแตก
นี่จาน แค่ของขวัญละ
เก็บก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ก็เนี่ยของมันนะเนาะถ้ามันพร้อมไข่เนาะ
ตัวนี้
นี่ตัวเนี้ยถ้าตัวนี้ถ้ามันพร้อมใครเนี่ย
มีตัว
แล้วมีตัวผู้เนาะ
โอ้ดูดิ
นี่อาจารย์
สวยเลยอ่ะ
ยอดแล้วมั้ง อีกนึงในลอง แตะๆตั้ง ติ่งเผ็ดหน่อยนะครับก็เสียน้ำเจียวออก